มาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะครับ พระผงรูปเหมือนนะครับ หลวงพ่อพิงค์วัดแจ้งเกาะสมุย ปีศูนย์หกนะฮะเป็นพระ ประสบการณ์ของ ตำรวจ ชายแดนใต้เลยก็ว่าได้นะครับ ประสบการณ์เยอะมาก ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ มีหลวงพ่อแดงวัดแหลมสอ ร่วมเสกด้วยนะรุ่นนี้ เป็นเนื้อผงผสมว่านนะครับ สามฉบับสายใต้นะว่านเยอะ หลวงพ่อพิงค์ วัดแจ้งเกาะสมุยปีศูนย์หก เอาแปดร้อยบาทนะครับ พร้อมกรอบ ขึ้นคอได้เลยแปดร้อยบาท นางกวัก หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับ นางกวักเนื้อผงหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ นางกวักหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นี่เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท รูปเหมือนปั๊ม หลวงพ่อพระวัดโคกดอกไม้นะครับ เนื้อตะกั่ว หลวงพ่อพระวัดโคกดอกไม้เนื้อตะกั่ว ตำราเจ้าของตำรา น้ำมนต์บาทเดียวนะครับ หลวงพ่อทำน้ำมนต์ทุกเช้านะครับ อยู่หน้ากุฏิแล้วโค้ดด้านหลังนะครับ รูปเหมือนปั๊ม หลวงพ่อพระวัดโคกดอกไม้ติดทันตัวหลวงพ่อกวยนะครับ เอาไป แปดร้อยบาทนะครับ กล่องเดิม แปดร้อยบาท สมเด็จหลังตาเมืองนะครับ สมเด็จหลังตาเมือง เนื้อขึ้น ไข่ขึ้นคราบหมดแล้วนะ ฟูมาก กดลึกๆนะ ตาเมืองกดลึกๆแบบนี้นะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาท สมเด็จปู่หนังสองหน้าราชนัดดานะครับ พ่อกวยเสก ปุโตเสก องค์นี้บินนะ ไม่บินนี่มี หนึ่งพัน แน่นอนนะครับ บินด้านหลังนะ พุทธคุณเท่าเดิม สมเด็จปู่หนัง เอาไป ห้าร้อยบาทแล้วกันนะ เอาห้าร้อยบาท ลดไปครึ่งหนึ่ง สมเด็จคันธราชเนื้อดำ คุณแม่ชีบุญเรือนนะ วัดสารนาถ หน้าตาติดชัดสวยงาม เนื้อดำนะ องค์นี้สวยมากนะ เอาเจ็ดร้อยนะ เจ็ดร้อยบาท ชานหมาก หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับ ชานหมาก ออกจากวัดเนี่ย พันเก้าร้อยบาทนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยบาท ชั้นบาทเนี่ยเอาหกร้อยนะหกร้อยบาท เหรียญ หลวงพ่อโตวัดสตือรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อโตวัดสตือรุ่นแรก เหรียญนั่งพานสมเด็จโตวัดสตือรุ่นแรก เคยขึ้นถึงพันเหรียญละพันห้านะฮะ พื้นที่ก็น่าจะพันกว่าบาทอยู่ เอาเจ็ดร้อยอุ้ย เอา แกะไม่ออกอีก เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ นั่งพานสมเด็จโตวัดสตือ เอา เจ็ดร้อยบาท เหรียญนารายณ์เหยียบเมฆนะครับหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะฮะ เนี่ย ตอนนี้นะผมว่า พระที่น่าจับตาที่สุดนะเป็นสายนี้เลยนะสายหลวงพ่อพรหม วัดขนอนเหนือนะฮะ ราคา แพงมากนะตอนนี้ขึ้นหลายรุ่นขึ้นทุกรุ่นนะสองห้าสองหก ใคร ลองเข้าไปศึกษานะพระตอนนี้ราคาแรงจริงขึ้นจริงนะครับ ตรงนี้สภาพสวยนะผิวลุ้ง นารายณ์เหยียบเมฆ นารายณ์เหยียบเมฆหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ เอา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาท แพงจริงนะตอนนี้ราคาขึ้น ปิดตาวัดปราสาทปีศูนย์หกนะครับเนื้อชมพูนะ จะเห็นไหมว่าเป็นเนื้อชมพู ต้องเทียบกับสีขาวนะ เนื้อชมพูเนื้อชมพู นะเอาเป็นเนื้อชมพูแล้วกัน ปิดตาวัดปราสาทปีศูนย์หก ขอบ กระเทาะนิดหนึ่งนะฮะมีรอยกระเทาะหน่อยหนึ่ง ถ้าไม่กระเทาะนี่ต้องมีหนึ่งพัน พันขึ้นไปแน่นอนครับเนื้อชมพูนิยมนะเอาไป ห้าร้อยบาทแล้วกัน เหรียญหลวงปู่หนูนะครับ อายุแปดสิบสี่ปี นะเป็นเหรียญ หลักอีกหนึ่งรุ่นของสายหลวงปู่หนูนะครับแปดสิบสี่ปีเนี่ย หลังหนุมานสวยๆผิวลุ้งนะหน้าหลัง เอาพันสองนะครับหนึ่งพันสองร้อยบาท พันสองร้อยบาท หยดน้ำหลวงปู่ดูนะครับหยดน้ำรูปเหมือนหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับ หยดน้ำรูปเหมือนหลวงปู่ดูวัดสแกเลี่ยมกันน้ำสวยมากนะครับสวยมากหน้าตาติดชัดจมูก ตาติดนะฮะ สวยๆเอา หนึ่งพัน บาทเนี่ย หนึ่งพัน บาท เหรียญหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับลูกเสือ หลวงปู่ศรีปีหนึ่งเก้า เอา หนึ่งพัน บาทนะครับแบ่งปันให้ หนึ่งพัน บาท บล็อกวงเดือนนิยมนะฮะ รูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง ปั๊มรุ่นแรกหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองกระไหลทอง ปั๊มรุ่นแรกหลวงพ่อแพรเอาพันสามนะครับพันสามร้อย เหรียญหลวงพ่อเมียนวัดโพกบเจ้านะฮะพ่อเมียนวัดโพกบเจ้า สามเจ็ดนะเอา สี่ร้อยนะสี่ร้อยบาท หลวงปู่ทวดหลวงปู่ทูบวัดแคนางเลิ้งนะฮะเจ็ดร้อยบาทปิดทองเดิม เจ็ดร้อย เหรียญหลวงพ่อสาย วัดขนอนใต้นะเต่าหลวงพ่อสายวัดขนอนใต้ ด้านหน้าเนี่ยเหมือนเขาเจิม เจิมแป้งเจิมสักอย่างนะ เต่าหลวงพ่อสายวัดขนอนใต้ห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อสุนนะครับหลวงพ่อสุนเสมาหลวงพ่อสุน ปีศูนย์แปดเสมาหลวงพ่อสุนปีศูนย์แปดเอาหกร้อยนะหกร้อยบาท หลวงปู่ทวด หลังสอกอนะครับหลวงปู่ทวดหลังสอกอ หลวงปู่ทวดหลังสอกอ นอนกล่องนะเจ็ดร้อยบาท พิมพ์พระรอดนะครับ เหรียญในหลวงสี่รอบนะเอาสามร้อยนะสามร้อยบาทปีหนึ่งแปด สามร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อพระชีนะครับ หลวงพ่อพระชี หลวงพ่อพระชีหลวงปู่ดุล เสกนะเอาสี่ร้อยบาท รูปหล่อหลวงครูบาศรีวิชัยเนื้อเงิน หลวงพ่อเกษมปลุกเสก เอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทเนื้อเงิน รูปถ่ายหลวงพ่อเชื้อหลังตะกรุดสามดอกเมื่อก่อนเล่นกันพันกว่าบาทถึงพันห้านะฮะ นี่เป็นแมงกะบี้นะฮะคู่นี้เอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยประสบการณ์นะหลวงพ่อเชื้อ ประสบการณ์สูง หลวงพ่อฤาษีลุงดำนะครับเป็นล็อกเก็ตสององค์นะฮะล็อกเก็ตสององค์ แล้วก็ แหนบรุ่นสี่รุ่นห้านะครับสององค์ ก็เป็นเหรียญในหลวงรเก้าหลวงพ่อฤาษีลุงดำปลุกเสก ทั้งหมด
อ๋อว่าไง
ห้าหกเจ็ดเจ็ดองค์นะครับเจ็ดองค์เนี่ย เอาเก้าร้อยนะฮะเจ็ดองค์เนี่ยเก้าร้อยบาทพ่อสิงห์ดำหลวงพ่อเกษมนะครับเป็นพ่อผงใบโพหลวงพ่อเกษมหนึ่งองค์ปีสามเจ็ด
ทำเนี่ย
ระฆังหลวงพ่อเกษม
ผม ต้องหา
ระฆังหลวงพ่อเกษม
เก็บที่นานๆเข้ามา
เหรียญหลวงพ่อเกษม
แต่ถามว่าหาได้ไหม
ธนาคารกรุงไทย
หาเป็นหลวงพ่อ
ธนาคารกรุงเทพนะฮะ
ไม่มั่นใจ
แล้วก็แหนบหลวงพ่อเกษมสี่องค์เนี่ยเอาเจ็ดร้อยนะฮะเจ็ดร้อย
เคยซื้อขายก็
สี่องค์เจ็ดร้อย
วางแล้วแต่จังหวะว่ามัน
ใครสนใจก็ทักไลน์มานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอา